ค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแถมบ้านให้ด้วยนะคะ แปลงนี้ตัวบ้านต้องรีโนเวทปรับปรุงเอาเองนะคะ ก็เน้นตามสภาพไปแถมไปค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกด้านข้างอยู่ติดถนนโครงการด้วยนะคะ ล้อมรั้วคอกม้าสองชั้นให้เรียบร้อยค่ะ บนเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา ราคาเหมายกแปลงค่ะ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ วิวภูเขาสวยครบอยู่ติดถนนสองด้านค่ะ อยู่ใกล้โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม อยู่ใกล้ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์หนองกวาง ห่างเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ไฟฟ้าประปามีครบค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงตั้งอยู่ที่หมู่สิบ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเลยนะคะ ต้องเน้นโทรค่ะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ